สวัสดีค่ะ ทิพวัลย์ แววทองนะคะเออเป็นผู้ประกอบการไชโป๊หวานแม่กิมฮวยค่ะ ไชโป๊หวานแม่กิมฮวยเนี้ยเราดำเนินกิจการมา ตั้งแต่รุ่นคุณแม่ แล้วก็มารุ่นพี่ แล้วก็ถึงปัจจุบันรุ่นดิฉันเองนะคะ เป็นรุ่นที่สามประมาณ แปดสิบ ปีได้แล้วค่ะ เราก็มีการพัฒนา ผลิตภัณฑ์ของเราอยู่ตลอดเวลานะคะเอ่อผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะได้รับรางวัล เชลชวนชิม แล้วก็โอท็อปห้าดาวนะคะ
ปีไหนคะ
โอท็อปห้าดาวเนี่ยที่ส่งคัดสรรเนี่ยเราได้รับทุกปีนะคะ ที่มีการคัดสรร แล้ว สินค้าเด่นประจำจังหวัด ซึ่งทางสำนักงานพาณิชย์จะเป็นผู้คัดเลือก เราก็ได้รับรางวัลอันนี้มานะคะ
แล้วเราก็มีหลายสาขา
ค่ะ ที่ร้านเราเนี่ยนอกจากจะมีการจำหน่าย
กรุณา
หัวไชโป๊ซึ่งเป็นสินค้าที่เราผลิตเองนะคะ แล้วก็มีเค้กมะพร้าวอ่อนที่ขึ้นชื่อของตำบลเจ็ดเสมียน แล้วก็วุ้นมะพร้าว วุ้นมะพร้าว ใบเตย แล้วก็มีวุ้นเป็ดนะคะ ซึ่งที่ราชบุรีเนี่ยจะเป็นแหล่งของ มะพร้าวน้ำหอมนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบ ในท้องที่ นะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมเพิ่มมูลค่านะคะ นอกจากนั้นเรายังเป็นศูนย์รวมของสินค้าชุมชน ทั้งในจังหวัดราชบุรี และก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ เราจะคัดสินค้าเด่นๆของแต่ละจังหวัดมา แล้วก็ของชุมชนในละแวกตำบลเจ็ดเสมียนและใกล้เคียงนะคะ เรามีทั้งหมดสามสาขานะคะ ก็คือสาขาที่ แรกเลยก็คือที่ตำบลเจ็ดเสมียนนะคะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งก็คือริมถนนเพชรเกษม อยู่ช่วง หลักกิโลเมตรที่ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง นะคะ และก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ พระรามสองค่ะนะคะ ถ้าท่านสะดวกไป ใช้บริการที่สาขาไหนก็เชิญได้เลยค่ะ